อ่าครับตัวนี้เป็นงานเกี่ยวกับงาน Take Off นะครับ ในขั้นตอนในขั้นตอนแรกนะครับ เพราะว่าไอ้ทาง เจ้านายก็เลยส่งมาให้ทำการ Take Off นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้โปรแกรมจริงๆใช้ตัว iPad ร่วมด้วยนะครับ แต่ว่า iPad จะเป็นลักษณะเหมือนเราขีดขีดล่างๆเนาะเพราะว่ากับทาง ตัวเขาเรียกนะ ไอ ตัว คอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่มีตัวขีดนะของผมไม่มีปากกานะครับมันเป็น พี ซี ดังนั้น พี ซี ก็มีจุดอ่อนตรงนี้ แต่ว่าเราใช้เราจะสามารถใช้โปรแกรมร่วมนะครับในการในการที่ใช้ก็คือใช้ปาร์ตี้กันระหว่างตัว iOS กับตัว Microsoft Windows นะครับที่ที่ใช้นะครับ คือพอผมซื้อ license ที่เป็น Family มันมันสามารถใช้ อุปกรณ์ได้มากกว่า ห้า ชิ้นนะครับ เพราะนั้นผมใช้แค่ สอง มันก็เลยใช้ได้นะครับ ตอนแรกนะครับเราก็มาทำตัวรายละเอียดก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการคำนวณเนาะมันจะเกี่ยวกับตาราง Excel นะครับ ขั้นตอนแรกเราเอาตัว ไฟล์นะครับที่เราต้องการใส่เข้าไปเนี่ยเรามาขยายนะครับ ก็ เราก็ดึง พี ดี เอฟ มานะครับ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราก็ ในชื่อโครงการเนาะผมก็ ในชื่อโครงการเราก็ใช้โปรแกรมตัว เอ วาย นะครับ ขีดลากไปปุ๊บใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เฉพาะ ในส่วนแล้วก็เล่นให้มันโปรแกรมมา แล้วเราก็มานำมาวางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรานิดนึงเราก็มา ตรวจสอบความ ถูกต้องมันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไง เราเราไอตัว Kingdom of ไอ of Thailand ตัว Ministry of Transport ไอ Department of Highway ตัวนี้ก็คือกรมทางหลวงนะครับ เราก็ไม่ต้องเอามาใส่ก็ได้ครับพอใส่ปุ๊บเราก็มาดูใช่ว่า Department Engineering Highway Route นะครับ ตัว บ้าน บ้าน นก บ้านนก แก่งหรือเปล่านะฮะกับกระจาน กระจัดกระจัดไผ่เหรอ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน อ๋อ บ้านนกง่างนะครับ บ้านนกง่าง นะครับ แล้วก็ตัวกระจาดไผ่ตัวใด กระจาดไผ่อ่ะ อ่าตัวนี้ก็ไปก่อนเนาะ นะครับ อยู่ทางตอนเอ่อด้านตอนใต้นะครับ ตอนใต้ของภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ดูที่ช่วงกมนะหกปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ระยะทาง สามจุดห้า กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อโครงการเราเนาะ นะครับ number สี่ Highway Route หมายเลขทางหมายเลขที่สี่นะครับ จริงๆ ถ้าเป็นผมผมจะขอไฟล์ไฟล์ที่เป็น แคด นะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้มีเนาะ อันนี้ไว้ก่อนนะครับ เราก็มาใส่ ไว้นะครับ ตัวนี้คือก็คือไอตัวเรามาดูตัวแบบ ตัวสะพานนะครับ ว่าตัวสะพาน structure เนี่ยที่เขา ให้มาเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวสะพาน เพราะว่าในตัว Microsoft บางทีพอเราแคปภาพเนี่ยมันเหมือนว่าภาพมันจะ เบลอไปนิดนึงนะครับ คือตัวนี้ไอ้ part ที่หนึ่งเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการ ข้อมูลเนาะทำข้อมูลว่าสรุปมันมีอะไรบ้างนะตัวสะพานในมันจะอยู่ใน item ที่ห้านะครับก็คือมีเรื่องของตัว structure นะครับ concrete bridge นะครับก็จะมีตัว new new concrete ตัวนี้นะครับก็จะมี pattern มาให้เลยนะครับหน้าที่เราก็คือเราก็ เอาตัวนี้มาทำเป็นข้อมูลต่อนะครับ อ่า ก็คือในตัว structure นะครับเราก็ทำเป็น ตัวนิดนึงว่าในสะพานตัว structure ห้าประกอบอะไรบ้างนะครับเราก็เข้าไปที่ตัว เอ ว าย เหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะทำเป็นทีละบล็อกก็ได้นะครับ concrete bridge อย่างเงี้ย บางทีบางทีเราไม่มีตัวคำนวณเนาะเราก็ก๊อปไป นะครับ ก็จะได้ ตัว new concrete bridge นะครับแล้วก็ ตัว new concrete bridge มีอะไรบ้างนะครับเราก็ทำไป นะครับ ปึ๊บ อาอาจจะ skip อย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะลากนิดนึงนะ แต่ว่าในตัวในตัวโปรแกรมมันมีตัวหนึ่งก็คือทำเราก็อาจจะทำเป็น Excel ไปเลย นะครับเข้าไปเลือกที่ตัว Excel เนาะ นะครับ อ่ามันก็จะมีตัวนี้ออกมาเนาะเราก็ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะครับเราก็ก๊อป ตัวนี้มาแล้วก็ เพจ ปึ๊บนะฮะ นะครับทีนี้เราก็เช็คดูความถูกต้องของมันว่า มันตรงหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ปิดไป ไม่บันทึก อันนี้ไม่บันทึก โอเค มันก็หน่วยเป็นเมตรเนาะ แล้วก็มี ห้า สี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ตัว หกสิบ เมตร แปดสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีตัว item ตัวนี้นะครับ หก ตึ๊ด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 เข้ามานะครับ แล้วก็มี span หนึ่งเมตร ห้า เมตร โอเค ถูกต้อง แล้วก็มีตัวในตัวที่สองนะครับ ตัว station หกสามหนึ่ง บวก สามเจ็ดสองจุดแปดหกสี่ นะครับ width y ก็คือตัวความกว้างมันนะครับ ก็จะมี สิบจุดเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ตัวตัว span มาแล้วนะครับไอตัวข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าเราจะรู้แล้วว่าสะพานมีตัวไหนบ้างนะครับทีนี้เราก็ไปดูที่ตัวสารบัญแบบว่านะครับ ตัวสารบัญแบบ อ่าทีนี้มาดูสารบัญแบบ item ที่ห้านะครับอ่ามันก็จะมีเยอะแยะเลยตัวสะพานเนาะอ๋อนี่ไงราชกูฏเนี่ยเจอแล้ว <laughs> เนี่ยนะเอาชื่อภาษาไทยหน่อย <laughs> ภาษาอังกฤษแล้วหลงหลงจริงมันมีมันมีแบบให้ทำเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่ามันภาษามันไม่ค่อยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เสียเวลาด้วยทางหลวงพิมพ์เอาง่ายกว่า แต่ถ้าภาษาอังกฤษมันจะแม่นกว่านะครับ ทางหลวงหมายเลข หมายเลขสี่นะครับ สายราชกุลราชกูฏแล้วก็กระเปือตอนบ้านนกนกง่ามบ้านขจัดภัยอ๋อขจัดภัยโอเคนะครับชื่อโครงการทางหลวงหมายเลขสี่บ้านนกง่ามขจัดภัยโอเคนะครับเราก็ไปดูที่สะพานต่อเนาะสะพานครับก็ดูที่แบบนะครับดูที่แบบที่แบบอ๋ออันนี้ตัวเดิมนี่หว่าทีนี้เราก็ไปดูสะพานซิว่าอันนี้เป็น typical มัน สิบจุด อ๋อ น่าจะ น่าจะไอ้สิบสองจุดสอง น่าจะเป็นสองเลนซ้ายขวา โอเค เราเจอแล้ว โอเค อ่า แต่นี่เป็นของกม กมนี้นะฮะ ตัวหาตัวแต่ละตัวก่อน มันก็จะมีเรียงไว้ อ่า ตัวนี้เป็น ของกมตัวนี้ใช่ไหม นะครับ ก็จะเป็นของตัวนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามากันแล้วกัน ในตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคำนวณมันเนาะ มันก็เลยต้องใส่ในชีต แต่ละตัวไว้ก่อน นะครับ ทำการวางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ ทีนี้เราก็เอาไป ค่อยๆใส่เข้าไป นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูไว้ก็คือตัว นี่แหละ ตัวที่เราจะเอาแบบตัวไหนมา มาทำการคำนวณบ้างนะครับ Layout อ่า ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็รู้สเปซมันละนะครับ ทีนี้ก็ดูตัว รูปตัดนะครับ ก็ มันจะมีตัวตอม่อริมกับตอม่อกลางนะครับ ตัว อันนี้คือตัวตอม่อ เอ่อ เอ่อ ตัวตอม่อกลาง บันทึกซ้ำอัตโนมัติเหรอ จริงๆผมอยากให้มัน active มากเลย อยากให้มัน active กับ ไอ้นี่มากเลย อันนี้เป็น ถอดแบบ โอเค เอ่อ ทีนี้ อืม ทีนี้ผมอยากจะแยกตัวคำนวณกับตัวอันนี้ออกไป จากกันนะครับ เพราะว่า จะใช้การคำนวณมือเนาะ เพราะนั้นเอ่อเราได้ตัวสะพานแล้วว่าสะพาน มีตัวไหนบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็คือ เอ่อในส่วนที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเป็นแบบโครงการก่อน นะครับ แบบโครงการ แล้วก็ตัวสะพานนะฮะ แล้วก็ตัว ตัวที่สองคือตัว ถอดแบบย่อยเนาะ อ่า ถอดแบบย่อยสะพานปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป นะครับ ใน เอ่อ อันนี้เป็นแบบรวม อ่าทีนี้มันทีนี้สะพานพวกนี้มันมันยาวๆเราก็จะไม่ไม่ค่อยสะดวกเนาะเราก็มาทำแบบย่อยนะครับ โดยการที่เราเอาตัวเอ่อ โครงการที่เราใส่ไปมาก๊อปนะครับก๊อปวางตรง เอ่อ ตรงแบบย่อยนะครับ อ่าตัวนี้เราก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ดึงมา ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะ เอ่อถ้าเราอยากจะแยกอะ อันนี้ก่อน เพราะว่า ผมอยากให้มันแบ่งย่อยเนาะในตัวโครงสร้างอย่างเช่นพวกตอมอริมอะไรเงี้ย เออ ให้มัน ให้มันไม่จำเป็นต้อง ต้องเป็นตัวส่วนรวมเนาะ ครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูตัว เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นตัว แปลนนะครับ แปลน อ่า แปลน ตัวนี้ก็จะเป็นแปลน แล้วก็และ แปลนรูป ตัด ตามขวาง นะครับ แปลนรูปตัดตามขวาง นะครับ อ่า แปลนรูปตัดตามขวาง อ่า แล้วก็มาแยกย่อยนะครับ ในตัวแปลนว่าแปลนมีอะไรบ้าง มันตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบตรงนี้มัน มัน <laughs> มันไม่มีไอ้เนี่ยนะแปลน นะครับ ตัดตามขวาง แล้วก็เลไอตัวพื้นที่เนาะ แกเป็นคนออกแบบนะ ดีไซเนอร์ วันชัยอ่ะ วันชัย ศักดิ์สิริ เทคคอน อ่า พอเราได้ เอ่อ เราได้ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่ตัวรูปตัดเนาะ อ่า แล้วก็ พยายามดึงตัวรูปตัดมานะครับ ตัวที่มัน ที่มันจะเกี่ยวข้องกับคำนวณเนาะ อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวหม้อ ตัวหม้อและตัวหม้อริมเนาะ เดี๋ยวต้องซูมหน่อยเวลาแคปมันจะได้ชัด นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวปริมาณของตอม่อกลางมีสองครับตอม่อริมมีหนึ่งเนาะก็จะให้ความกว้างความยาวมาอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดการเสริมเหล็กเนาะอันนี้รายละเอียดที่ว่าใช้ดูนะครับ เราก็ค่อยๆทำทีละจุดเนาะทีละจุดก่อนนะครับว่าเราไล่ step มันก่อนว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต่อไปก็คือตัวจอยตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็มาดู รายละเอียดของเขาต่อเนาะว่ารายละเอียด ตรงนี้เขามีอะไรบ้างครับอ๋อตัวนี้เป็นอีกอีกสะพานตัวหนึ่งมั้ง อ่าตัวนี้เป็นสะพานตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้เป็น เราอาจจะ ใส่รายละเอียดสะพานตัวเดียวก็ได้ เพื่อจะโมเดลลิ่งดูเนาะว่า มันมีการกรุ๊ปไหมเราก็ดูที่แปลนมันก็รายละเอียดก็จะครบอยู่นะตัวแปลนนะครับทีนี้มาดูชนิดสะพานเนาะเขาเรียก I girder นะครับ มาดูชนิดสะพานคือ I girder สิบสอง แพง และก็ตัวมันจะแบ่งตัวเป็น sub กับ sub Reference drawing วางๆไปก่อนนะยังไม่ได้จัดรูปแบบอะไรมากนะครับวางๆไปก่อนไอ้ตัวแรกอาจจะแบบดู อันนี้นิดหนึ่งนะฮะทีนี้ก็จะเป็น ตัว เราใช้ละนะครับอ่ะตัวไอไอตัวอันนี้อาจจะลบไปก็ได้นะ Excel นะครับเราเคลียร์ไปก่อน นะครับจะได้ เตรียมล้างไว้ก่อน ในที่ข้อ ห้าจุดหนึ่งนะ นะครับ แต่ตอนทำอาจจะต้องเอ่อเอาใส่ใน Excel เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาเราก๊อปเนี่ย เราจะสามารถส่งข้อมูลตัวนี้ให้ทาง เพื่อนดูได้เนาะหัวหน้าดูได้อะไรเงี้ยว่ามันเอามาจากที่มาที่ไปมาจากไหน นะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัว structure เนาะ นะครับ ที่ที่ต้องทำอย่างนี้ก่อนเพราะว่าพยายามพยายามจัดระบบมันก่อนเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำการจัดระบบเนี่ยเดี๋ยวพอเราคำนวณไปเรื่อยมันจะมันจะหลงเนาะ นะครับก็อย่าลืมเช็คตัวแปรด้วยนะบางทีมันอาจจะไม่ตรงนะ พี ซี girder ไอ จี I แล้วก็ บี อาร์ นะครับตัวนี้ บี อาร์ ปึ๊บ อ่า บี อาร์ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มีตัว join นะครับแล้วก็ มาดูในส่วนของตัว ตัวนี้เป็น super นะ อ่าตัวนี้อาจจะมีการโยนไปโยนมาระหว่าง Excel เนาะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวทำ ทำเป็นรูปแบบตัวนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็ทำเพื่อให้เห็นตัว step แรกของการคำนวณนะครับ แต่ว่าในตัวนี้ เอ่อมันจะต้องคำนวณตัวหนึ่งนะที่ผมเห็นก็คือตัว method นะครับตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ method ไว้ทีเนี้ย เราต้องมาคิดค่างานให้เขาด้วยเนาะก็คืออย่างเช่นตัว metal sheet นะนะ ตัวบล็อกอะไรเงี้ยหรือ frame อย่างเงี้ยนะครับต้องคิดให้ให้สะพานด้วยเนาะส่วนส่วนใหญ่ก็คือเราถอดแต่ material ไม่ได้นะมันต้องมันต้องใช้ method เข้าไปด้วยนะ อย่างระดับน้ำตัวนี้ที่เขาโชว์เนี่ย เออแล้วมันจะต้องมีการขุดลึกลงไปเนี่ยเราต้องคำนวณให้เขานะผมเห็นปัญหาตัวนี้มากเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวจบ อี พี หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี สองผมทำไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำเป็นสรุปในแต่ละ อี พี เนาะ นะครับตัวนี้ก็เป็นคร่าวๆก่อนเนาะว่าเหมือนเหมือนเปิดก่อนว่าทำอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวสรุปมาให้วิธีทำต่างๆนะครับ